ย มาเซอร์ไพรส์พี่สาวนะวันนี้ อย่างช่วง หางคิ้วเนี่ยยี่ก็จะดันขึ้นนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ตาเราตกนะคะแล้วก็หางคิ้วเราตก ฮักแพงสวัสดีครับนะทักทายจากพี่สิงห์นะคะ วันนี้สวัสดีครับนะคะทักทายจากพี่สิงห์นะคะ เสียงเครื่องดังไปไหมคะเสียงเครื่องดังไปไหมเอ่ย ถ้าดังยี่จะใช้มือนะคะ <laughs> คุณสิงห์ ถ้ายังไม่ได้จับไม้จับมือกับพี่วินนี่นะคะก็จับไม้จับมือกับพี่วินนี่ได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้พี่นกสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่สาววันนี้ยี่มาสอนบำรุงหน้าค่ะแล้วเราก็สามารถใช้เครื่องนี้ใช้ได้อันที่จริงเครื่องนี้ที่ยี่ซื้อมาสามารถใช้ในการอาบน้ำได้เลยนะคะเพราะว่าเครื่องนี้ไม่กันน้ำนะคะกันน้ำได้แล้วเราก็มาแบบ สามารถใช้ที่คอได้เลยนะคะใครที่แบบว่าผู้หญิงเราอะเนาะใครที่แบบมีเหนียงนะคะมีเหนียงเราก็สามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะแล้วก็ เหมือนนวดนะคะเหมือนนวดให้ครีมบำรุงนะคะเข้าหน้าเราเนาะ เราแบบให้ซึมได้ดีกว่าที่เราใช้มือนะคะแต่ถ้าใครไม่มีเครื่องนี้นะคะไม่มีเครื่องนี้ก็สามารถใช้มือได้เลยนะคะใช้มือแต่ใช้มือมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะตบหน้าเราอะตบหน้าเรานะตบหน้าตัวเอง <laughs> เคยไหมคะทุกคนเคยไหมเคยแบบว่าเนี่ยแบบตบแรงๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตบหน้านะคะเป็นวิธีการ ตบหน้าให้แบบว่าครีมบำรุงเข้าไปในพี่หมายสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่นกนะคะผู้ชายทำได้ไหมทำได้ค่ะผู้ชายทำได้ใครมีแฟนนะคะใครมีแฟนสามารถนวดหน้าให้แฟนได้เลยนะคะที่เป็นผู้ชายนะคะแล้ว มันจะเป็น feel แบบประมาณว่าทำกิจกรรมร่วมกันนะแล้วมันจะแบบว่ารู้สึกดีมากๆเลยนะคะถ้าใครมีแฟนแฟนมานอนตักนะลองคิดตามยี่นะแฟนมานอนหนุนตักใช่ไหมมานอนหนุนตักแล้วเรามีครีมบำรุงนะคะเราก็มาแบบว่าประมาณแบบที่ราคามานอนเดี๋ยวจะนวดหน้าให้นะคะเดี๋ยวจะนวดหน้าให้แล้วก็เราแบบใช่ไหมผู้ชายจะไม่ค่อยบำรุงตัวเองนะคะจะไม่ค่อยดูแลผิวหน้าตัวเองเนาะแล้วก็ จะทำให้มีริ้วรอยนะคะริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นหน้าผากเนาะหางตาตรงนี้นะคะก็จะมีตกอย่างสมมุติว่าตาตกนะคะเราก็จะใช้วิธีการนะคะดึงหางตาขึ้นแบบนี้นะคะมันก็อาจจะ เวลาทำอ่ะมันก็ไม่มองไม่ดูดีหรอกค่ะแต่มันได้ผลจริงนะคะมันได้ผลจริงคือเราก็จะใช้นิ้วเราอ่ะดึงหางตาขึ้นนะคะให้ทั่วๆเลยนะคะส่วนด้านข้างเนี่ยก็ดึงไปให้สุดตรงไรผมเลยนะคะไปให้สุดตรงไรผมเลย แต่ส่วนมากอ่ะจะต้องทำให้ 45 องศานะคะทำเป็นแนวนี้นะคะ แนวนี้ อย่างเวลาเราตบหน้าเราก็ตบขึ้นแบบนี้นะคะ ตบขึ้นอย่างนี้ห้ามตบลงนะ เพราะว่ามันจะสวนกับเส้นเลือดเรานะคะ แล้วก็เส้นประสาทมันจะเฉียง 45 องศา แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราก็ต้องจำเป็นที่ต้องตบแบบนี้นะคะ ตบแรงได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรไม่เจ็บนะคะ แล้วเป็นดีคือกระชับผิวหน้าเราด้วยแล้วเราจะรู้สึกว่าผิวหน้าเราตึงนะคะ เราตึงขึ้นแล้วก็ จะกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนใต้คางใต้คอนี่ลำคอนี่นะคะ ส่วนมากผู้หญิงเนาะพออายุมากขึ้นก็จะมีเหนียงใต้คางนี่นะคะ ก็เราก็สามารถช่วยได้นะคะ โดยการวิธีตบนะคะ แล้วก็ดันขึ้นแบบนี้นะคะ ดันขึ้นไปเรื่อยๆ สามารถทำได้นานนะคะ สักถ้าไม่มีเวลาจริงๆ 15-20 นาทีก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ แต่ถ้าใครมีเวลาก็สามารถทำได้ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ พอหลังจากที่ลง เซรั่มเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยี่ก็จะใช้วิตามินซีนะคะ วิตามินซี แล้วหลังจากนั้นยังไม่ <laughs> หมดนะคะ ยังไม่หมดไม่ใช่ว่าจะนอนได้เลยนะคะ ก็ยังจะมีอันนี้คือตัวควบคุมสิวนะคะ แล้วก็ทำให้ ไม่ให้เราหน้ามันนะคะ ก็น้องเดฟสวัสดีครับ สวัสดีครับนะ น้องตาลสวัสดีครับนะคะ ไม่ได้ทักทายท่านใดไม่ได้ทักทายทั่วถึงนะคะ เจ้าบ้านขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ ส่วนนี้จะเป็นน้ำตบนะคะเพื่อควบคุมผิวมันนะคะ ผิวมันแล้วก็ ป้องกันสิวนะคะที่ยี่ใช้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มก่อน พูดเยอะคอแห้งผู้ชายลง ปูนยา <laughs> ผู้ชายลงปูนยาเหนียว ข่อยว่ายังไง บ้า โอ้โห ลง